Fuck it all, fuck it all. Don't give a shit anymore. Fuck it all, fuck it all.
ฮะก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านเมื่อนี้เฮามาอยู่กับเวิร์บแท่งนะเจ้าเก่าในนนท์จะเก่าเช่นเคยนะ ก็ เข้าค่ายรอดอเสร็จแล้ว กดแมงเอ้ยกดเมื่อย <laughs> แม่งภาษาอีสานมาเลย <laughs> ทุย นะ ก็ ตอนนี้อาศัยอยู่ภาคอีสานก็ต้องปรับตัว ให้พูดภาษาอีสานได้ฟังออกนะ <laughs> โอเค กลับมาแล้วรอดอนะ เพิ่งตื่นไอสัตว์กับ ใครทักไลน์มานะก็นอนกลับมาถึงบ้านประมาณเที่ยงเลย แม่งนอนยันทุ่มหนึ่ง <laughs> เย็ดเป็ด เพิ่งตื่นมากินข้าวครับกินข้าวเสร็จ 2 ทุ่ม เฮ้ยเหนื่อย เหลืออะไรที่แคสบ้างเนี่ย กูแคสไปเกือบทุกคันแล้วรถกูชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะกดรับไป <laughs> ผมไม่รู้อ่ะแคสได้ดีวะ เอาเป็นในนี้แล้วกันนะเราห่างหายจากอาจจะจรไปเยอะละ เนี่ย ก็คันนี้ก็คือ 212A นะจ๊ะ ก็เป็นสายวิจัยของโซเวียตนะอาจจะจร เฮียลดราคา โซเวียตลดราคาก็ผมเล่นมาจาก KV2 นะ จะใช้ค่าวิจัย 93,000 นะครับในการ <laughs> ไปอาจจรนะครับแล้วก็ค่าวิจัยปืนอีก 64,000 นะครับก็อย่างที่รู้กันว่าข้อดีของ จอห์นโซเวียตนี่ก็คือปืนท็อปนี่มันติดคันเดียวกันได้ถึง tier 9เลยนะ ทำให้เราไม่ต้องวิจัยปืนอะไรวุ่นวายนะจ๊ะ โอเค ก็มาดูที่ความทนทานกันก่อนนะความทนทาน 460 กลางๆสำหรับจอห์น tier 9นะจ๊ะ น้ำหนัก 55 หนักอยู่นะชน รถถังหนักนี่ปิวเลยนะความกำลังเครื่อง 800 บอกตรงๆว่าแม่งวิ่งเร็วกว่ารถถังหนักบางคันอีกนะความเร็วหมุนตัว 18 กูจะไปเทียบกับรถถังหนักทำไม หมุนตัว 18 ก็เดี๋ยวลองเทียบกันกับ tier 6 ชิบหาย แม่งโคตรคล่องตัวเลย <laughs> คันนี้แหละ ความเร็วหมุนตัว18เกาะตัวถัง60รอบคันนะข้างหน้านี่ มีโอกาสสะท้อนได้นะครับแต่เขายิงมาแบบชู้อะไรอย่างเงี้ยนะมันเกิดขึ้นกับผมมาแล้วจริงๆแล้วก็แผ่นรองปืนมหัศจรรย์นี่อาจจะทำชีวิตเราพลิกได้นะครับถ้าเขายิงโดนเต็มๆนะสะท้อนไปเลย มาดูปืนกันปืนมี2ปืนนะจ๊ะมี152กับ203นะ152นี่ ความแรงจะอยู่ที่950 200จะอยู่ที่1850นะการเบี่ยงเบนจุด72กับจุด84ห่างกันเยอะมากนะจ๊ะ ก็ แล้วอัตราการยิงจะห่างกันประมาณเท่าตัว ก็คือถ้าติดปืนยาวมานี่ เรายิงได้2นัดเท่ากับปืนในนี้ยิงนัดหนึ่งประมาณนี้นะจ๊ะ ก็สถานการณ์ในการใช้ปืนก็แล้วแต่คนชอบ ส่วนใหญ่ผมก็ติดปืนนี่แหละแต่บางทีผม เบื่อยิงไม่โดนอย่างงี้อันนี้มันโหลดนานไงก็ มาติดปืนนี้ก็ได้นะครับมันโหลดเร็วดี โอเค ก็เรามาดูกับปืนนี้ก่อนดีกว่าว่ามันเล่นยังไงกัน นะข้อกระสุนปืนนี้จะนัดละ 1,900 นะกระสุน AP 1,800 แล้วก็ลูกทองรัศมีระเบิดไกลขึ้นนะครับ 8.9 เมตร ก็คือ แล้วเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ17 เมตร 17 เมตร สมมตินี่รถถังนะ17 เมตรนี่ประมาณนี้เว้ย <laughs> ตกประมาณนี้เลือดลดละอะไรอย่างงี้ถ้าเป็นลูกธรรมดาก็สักประมาณเส้นขาวแล้วกันเลือดค่อยลดนะ โอเคก็กดไป เรามาดูกันว่าปืนนี้เล่นยังไงนะแล้วก็จะให้เรารู้ว่า จอห์นโซเวียตนี่มันเล่นยังไงกันนะจ๊ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับเรามาอยู่ที่ด่าน เมืองหนาว ถูกด้วยนะครับโอ้ยเดี๋ยวแหลก แป๊บ อีด โอเค ห้อง tier 9รถถังหนักเราเยอะกว่าเลือดเราเยอะกว่า รู้สึกว่าเราค่อนข้างได้เปรียบ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเดี๋ยว เฮ้ยอย่าสปอตกูนะ มันอยู่ไหนดีวะ ตรงนี้ดีกว่าครับเพราะว่าเขาต้องเข้าเมืองครับเข้าเมืองมายึดฐาน จากนั้นเราก็จะบึ้มเขาแม่ตรงนี้แหละ จอดเนียนๆโอเคก็หลายคนอาจจะยังรู้ว่าจอห์นโซเวียตนี่มีมุมขยับแค่ -5 นะครับจริงๆ -5 แต่ว่า นะครับก็ว่าหลังจากปรับแพทใหม่นี่ มุมขยับ-5ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่ามันปรับให้เอื้ออำนวยต่อโซเวียตนั่นเองก็คือเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเราเป้าหุบกว่านี้ โอเคประมาณนี้ครับ สมมติเป้ากำลังจะหุบใช่ไหมแล้วเรา ต้องการเปลี่ยนเป้าหมายเราค่อยๆขยับ นะ เราจะเห็นว่าเป้ามันไม่บานแบบเดิมใช่ไหมครับเห็นไหม เมื่อก่อนนี่คือถ้าเราหันตัวถังนี่เป้าจะบานแบบว้าว อย่างนี้จำได้ไหม มันปรับใหม่เว้ย ทำให้เอื้อ อำนวยต่อโซเวียตมากขึ้นนั่นเอง นะก็สำหรับหลายคนที่อยากได้มอดอาจจะจอนี่กดตัว G นี่เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้แล้วกันนะ ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ ตายหาเรียบร้อย เบรก เรียบร้อยแววแววแวว โอเค สำหรับคนที่เล่นนะครับ เราควรจะกด X ไว้นะครับ ตัว X นี่คือล็อกตัวถังนั่นเองเห็นไหม เราจะขยับตัวถังไม่ได้ นะ โอเค สำหรับการแบบเราหันเพลินแล้วกลัวเป้าเราอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแบบหันกำลังว่า หลังไล่เป้าไป ถ้าเราไม่อยากให้เป้าเราบานติดขอบแล้ว เราจะได้รู้ว่าตรงนี้เรายิงไม่ได้นั่นเองอะไรเงี้ย มาแล้วมาแล้วเป้าหมายของเฮา เบรกนะจ๊ะจอดนะจ๊ะนะเล่นจอโซเวียตเราต้องใจเย็นๆครับ ต้องใจเย็นๆครับ ต้องใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆลาก่อนพี่น้องแมว ตายไหม <laughs> ไม่ตายแล้วแมวเกี่ยวอะไรด้วยกรรมโทษโทษ เฮ้ยถ้ากูยิงได้นะมึงถ้ากูยิงช่องนี้ได้นะ สุดยอด โอเคครับรอเป้าหุบ เป้าหุบเท่านั้นครับ ขอแค่เป้าหุบเท่านั้นครับ IS นี่ เบรกเบรกดิถอยหลังมาเบรก ฟากิดอ ฟากิดอ เหลือทำไม เมื่อกี้ยิงไม่โดนว่ะคุณผู้ชมแม่งโดนตึกว่ะ ดึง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 ฟากิดอ โอ้ยถ้าโดนนี่แม่งกลัวลูกเจาะเกาะดีกว่า นะครับลูกเจาะเกาะของ คันนี้จะเจาะที่260ครับความเสียหาย 1,400 อย่าให้โดนนะอย่าให้กูยิงมึงโดนนะเม็ดเดียวมึงเฝ้ายมบาลโลกหน้า แป๊บแป๊บแป๊บ ฟากิดอ ฟากิดอ ไงละมึง เจอลูก AP กูไป ฟักเลยแม่ละมึง ฟากิดอ ฟากิดอวิ่งเกือบโดนโดนตรงนี้เมื่อกี้เห็นไหมมันโดนตรงเนี้ย เฮ้ยชีวิตต้องมีความเสี่ยงเด้ใช่เปล่า ช่องมีแค่นี้ช่องนี้มีอ๋อนี่ด้วย ดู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  fuck it all fuck it all
Fuck it all, fuck it all.
อุ้ย GG
Don't give a shit anymore.
GG GG
Fuck it all, fuck it all.
โอ
Flip the table, screw you all.
้ โอ้ right through the window โอ้ window โอ้ โอ้ ยิงโดนได้ยังไง นะครับคุณผู้ชมบอกแล้วความพยายามผมนี่สุดยอดจริงๆครับไม่มีอะไรพยายามไปมากกว่านี้แล้ว <laughs> ยิงโดนได้ยังไงวะช่องแค่นี้ช่องแค่นี้ช่องแค่นี้ยิงโดนได้ยังไงอ่ะ โอ้ยดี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  บ้า โอเคยิงไป 4,000 4,000 เลยเหรอดีจัง นะก็แมตช์แรกจบไปครับยิงไป 4,000 เป็นไงคุณผู้ชม ลูกระเบิดลูกทองก็ นานๆก็ใช้ทีแล้วกันนะสำหรับยิงระเบิดกระจายนะแล้วสมีระเบิดมัน 8.5 เมตรนะส่วนลูกเจาะก่อนนี่ตามสะดวกเลยนะครับ damage เริ่มต้นที่ 1,088 นะครับโดนก็ มองขี้ครับ <laughs> นะโอเคแมตช์ที่2กันเถอะแมตช์ที่2นี่ เราจะใช้ปืนนี้ครับให้ดูความแตกต่างนะครับปืนนี้จะค่อนข้าง ไม่ค่อยว่างมือไปพักไปเล่นเฟสเท่าไหร่นะจะยิงค่อนข้างเร็วนะเรามาดูกันว่าความแตกต่างในการใช้นี่เป็นยังไงลืมบอกไปกระสุนนี่จะนัดละ 1,120 นะลูกทองจะนัดละ 4,800 กับ 5,200 นะเพราะว่า ลูกเจาะเกราะจะเป็นลูกทองก็ใช้ประหยัดประหยัดหน่อยแล้วกันโอเค โอเคไปมาต่อไปกันเถอะ โอ้ยจะไม่ให้กูขาดทุนได้อย่างไงนะคุณผู้ชมครับเงินหายไป 300,000 แล้ว <laughs> นี่แหละครับว่าทำไมผม ถึงไม่ค่อยอยากเล่นอัตจร tier 9หรือ tier สูงๆเท่าไหร่นะมันแดกตังมากกว่าถังหนังอีก จริงๆเอ้า กระสุนนัดละ 2,000 1,000 อย่างงี้ ยิงไป10นัด 20,000 ชนะได้เงิน10,000 กว่าค่าซ่อมถ้าตาย 19,000 โอ้โหจนพัง ชีวิตกู โอเคครับมาอยู่ในด่านแม่น้ำสลายลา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 ย แม่น้ำทรายอ๋อขอโทษขอโทษ ไป อยู่ในห้อง tier 10นะจ๊ะอาจจะจอฝั่งเขามี2คันฝั่งเรามี3คันชนแม่งเลย นะก็ติดปืน152มา อย่างที่รู้กันนะก็ว่ามันโหลดเร็วมันโหลดประมาณ18วินะ โหลดเร็วกว่าปืน203ที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ประมาณเท่าตัวทีเดียว ก็โอเค หุบไวกว่าเล็งเร็วกว่าแม่นกว่านะ กระสุนวิ่งเร็วกว่าด้วย นี่คือข้อดีของมัน นะข้อเสียก็ไม่ต้องพูดถึงก็คือความแรงกระสุนนั่นเอง <laughs> มันยิงเบาประมาณ tier 6ฮัมเมลนั่นแหละแต่ฮัมเมลมันโหลดนาน กระเสาปรานาตู แม่ อะไรอะ เอาโดน <laughs> คือไอที่มันตกพื้นอะตอนแรกผมนึกว่าเป็นของผมเลย <laughs> ของเพื่อนเฉยเลย ก็ดี ก็อย่างที่รู้กันว่าเล่นอัตจรนี่ บางคนอาจจะเล่นเก่งก็คือ ไม่ได้ยิงแม่นนะก็คือเลือกเป้าหมายฉลาด เลือกเป้าหมายฉลาดนั่นเอง นะที่เหลือก็ อยู่กับระบบการสุ่มล้วนๆนะว่าจะสุ่มให้เรายิงโดนไหม ไม่โดนก็ฟิปชิปหายไป ตอนนี้อยากยิง RU 251มากครับข้างหน้านี่แหละ สิออกมาสิ ตรงนี้ไม่มีใครสปอตให้ได้เลยครับต้องให้เขามาถึงประมาณจุดนี้ <laughs> โอ้ยจะร้องไห้ <laughs> สงสารมันว่ะ เดี๋ยวช่วยฝั่งนี้ก่อนครับ ตรงนี้สำคัญมากครับจุดยุทธศาสตร์ ถ้าเราเสียภูเขาไปนี่เราจะ โดนตีโอบ จากสองฝั่ง ได้ง่ายมากขึ้น มากๆเลย โอ้โห นึกว่าข้ามไปโดนแม่งข้ามไปนู่นเลย เฮ้ย นิดเดียวเองโอ้ยข้างบนนี่มีรถถัง4คัน4 2กลาง2ล่าง2 8ฝั่งนู้นน่าจะมีสัก80เหลือ5คันน่าจะมาฝั่งซ้าย5คันนะครับ เพื่อนระวังแนวป้องกันโอเคตรงกลางเราสามารถยึดได้ สามารถตีโต้ได้ทุกเมื่อตอนนี้อยู่ที่ภูเขาภูเขาสามารถโดนตีตูดได้ง่ายมากตอนนี้ โอเคเราต้องเล่นอย่างฉลาดนะครับ เลือกเป้าหมายฉลาด เป๊ะ
รถถังข้าศึกถูกทำลาย
นะก็ถ้าเล่นอัตจรนะผมไม่รู้อ่ะผมแนะนำให้เราต้องยิง tier สูงๆหรือคันที่ สามารถทำ damage ให้กับทีมเราได้สูงก่อนนะครับเพื่อ ที่สัตว์ตัดปัญหา ได้เยอะทีเดียวแป๊บนึงนะใช้สมาธิก่อน โอเคเอาคันนี้ครับเตรียมยิงเตรียมยิง เตรียมใส่เตรียมใส่ ปังยา
เราตอกฝาโลงมันแน่
โอเค ยิงไป400ข้างบนภูเขาเป็นไงบ้างวะ เรายิงช่วยไม่ได้ครับต้องทำใจแล้ว ช่วยตัวเองนะเพื่อน มาเลือดเท่าไหร่ตอนนี้มาเลือด 3,000 เต็มแท็กเกอร์เลือดเหลือครึ่งหลอดช่างมันก่อนครับตอนนี้ยิงเร็วผ่านก่อน เบรก ปังยา สัตว์เอ้ย2 1ปังยา อ๋อ เสือกยิงพร้อมกันอีก ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ความลึกจัง โป๊ะ ไม่โดนว่ะ นู่นเทียเจ็ดยิง เทียเจ็ดยิง เทียเจ็ดยิงเทียเจ็ดยิง เทียยิงยิงวิว โป๊ะ
เรายิงเข้าเต็มเต็ม
เยี่ยมครับ มาสู้ๆมา ห้ามตายนะมา โอ้ยมาตายจนได้ โอ้ย ช่างมันครับ โอเค ถือว่าทำได้ดีครับเก็บได้2เสีย1ใครยิง E5 ยิง ยิงให้นะแป๊บหนึ่งนะ ปังยา เฮ้ยเฉียวหัว E5 เจอแล้ว3 2 1ไฟอ่ะ โป๊ะ
นัดนั้นเข้าเต็มเต็ม
อยู่ที่เดิมหรือเปล่า ไปหรือยัง เดี๋ยวลองซ้ำอีกทีอาจจะหลับก็ได้นะอ๋อไม่หลับว่ะ ปังยา
เราตอกฝาลงมันแน่
โอเค โอเคทำดีครับ ตอนนี้สกอร์9-8ครับเลือดห่างกัน 3,000 โอเคครับ E5 ตายเรียบร้อย E10 เดี๋ยวค่อยจัดการครับ ผมขอช่วย T57 ก่อน เพื่อนจะได้ดันบ้านง่ายๆหน่อย ปังยา
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
เฮ้ยเหลือทำไมวะแค่นั้น เลี้ยวผ่าน5ไป5คันแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ damage เรา 3,500 ตอนนี้เกมตึงเครียดมากครับ เชี่ย เลี้ยวผ่านเลือดเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ เลี้ยวผ่านเลือด700โอเคครับ AT 15ตายแล้วเลี้ยวผ่านอยู่ไหนวะ ไม่เห็นอะ AT 10เลี้ยวผ่านค่ายไป6คันแล้ว ดีดีงาม เจริญพร รู้สึกว่าอะ เชี่ย เวนตอนนี้เลือดเท่ากันแล้ว ตอนนี้ผมกลัวอย่างเดียวคือเลี้ยวผ่านนี่ค่าพางดีเกินไปแล้วก็ตรวจจับไม่เห็นไม่ก็อ้อมมาฝั่ง ไหนกูกำลังจะพูดเลยอ้าวจบแล้วเลี้ยวผ่านตายแล้ว โอเค เคลื่อนที่เลยเพื่อน อ่ะ สัตว์ เบรก
เข้าเป้าแล้ว
800 ครับ จะไกลนะ โหลดดิ้ง
ยานเกราะข้าศึกถูกทำลาย
โอเค จัดไปตอนนี้ยิงไป 5,000 เอ้ย 4,596 ให้แจ๊สแพนเทอร์ไปตรงนี้แล้วกัน
เราตอกฝาโลงมันแน่
โอเค ยิงไม่ตายวะ ไม่เป็นไร1 นาทีเท่านั้น ต้องตีกรอบครับต้องตีกรอบล้อมไว้ครับอ๋อหมดแล้วเหรอนึกว่าเหลือ1 นาที เวรกรรม นะก็ช่างมันก็เห็นประสิทธิภาพของปืน152แล้วว่า ไม่ว่าจะเจอ tier สูงกว่าถ้าเราใช้ปืนนี้เป็นก็โอเค นะครับก็ที่ผมบอกเหลือ1 นาทีนี่ก็คือตอนผมอัดเนี่ยมันจะมีแฟบ FPS สีแดงๆวิ่งไว้ประมาณมุมขวาตรงนี้หน้าจอครับผมเลยมองเลขไม่ออกว่าเหลือกี่นาที นะแล้วก็ ยิงไปทั้งหมด 4,974 นะ คันนี้ก็เล่นดีฝั่งจอนฝั่งเขาก็เล่นดีเหมือนกัน โอเค ก็เพิ่งได้เลขหนึ่งครั้งแรกได้เหรียญนี้ครับ นี่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่น่าภาคภูมิใจของอาจารย์จอยมากครับ ถ้ามีเหรียญนี้ ถือว่าเรายิงได้เยอะนะ ได้มา14เหรียญแล้ว นะได้สัมพันธมิตรยิงรถถังไปหลายคันมากนะ ได้เหรียญอันนี้ เหรียญลำปืนลำกล้องใหญ่นะ ทีมผมนี่ก็ พอๆกันสูสีกัน เกมนี้ก็โอเค ยิงไป25นัดนะ โดนไป10นัด โดนเต็มๆ10นัด เสียหายก็จะเอา7นัด25นัด ทำความเสียหายไป17นัดก็โอเค นะเราไม่ได้ใช้ลูกทองไปเมื่อกี้ก็ถือว่าประหยัดเงินอยู่ นะ โอ้โคตรเหนื่อยเลยคุณผู้ชมแม่งกว่าจะได้คลิปดูสิ เที่ยงคืนแล้ว ผมก็จะตัดต่ออีก โอ้แย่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 ไปก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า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 แล้วกัน <laughs> ตอนนี้ขอนอนก่อนนะครับ ยังไม่หายเหนื่อยจากรอดอเลยเดี๋ยวขอตัดต่อก่อน นะไว้เจอกันบายก็อีกอย่างหนึ่งก็สำหรับคุณผู้ชมอยากเห็นเกมอะไรก็ ลองเม้นต์มาดูนะจะเกมเว็บเกมอะไรก็ได้แต่อย่าเอาเกมที่เป็นกราฟิกสูงๆนะก็ตอนนี้คอมผมยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ <laughs> ก็แต่จะได้หลายเกมแหละจะได้แบบมีผู้ชมหลายแนวหน่อยอะไรอย่างงี้จะ Minecraft อะไรก็ได้นะกูก็เล่นเป็นนะเว้ย Minecraft นะก็ใครมีเพื่อนก็บอกต่อใครมีอะไรก็บอกต่อแต่ว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมจับฉลากคุยอีกครั้งก็มาร่วมกัน Subscribe กันเยอะๆนะโอเคตอนนี้ 2,100 Subscribe แล้วนะ มาไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป <laughs> อันนี้อาจจะลงคลิปบ่อยขึ้นถี่ขึ้นหน่อยก็ โอเคบาย
Gata me liga, mas tá tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata me liga, mas tá